ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องพิกุลทองดั้มซิ่งครับ วันนี้เรามา ไถสวนนะ ไม่ใช่สวนละไถ หมกร่องเล็กๆครับ กลบหญ้าให้ตาย เพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันก็จะเป็นที่รกเนาะ ก็ ไหนก็มาพูดถึงเรื่อง คนจะเล่นรถไถครับปีปีหน้านะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะ ปีหน้าเป็นยังไงครับน่าเล่นไหม คือปีหน้าก็ถ้าคนมีทุนนะ ให้ทำเป็นอาชีพเสริมนะครับรถไถ ใครจะออกมารับจ้างนะเน้นเป็นอาชีพเสริมมากกว่า คนที่คิดจะลาออกจากงานประจำครับ มาทำอาชีพรถไถนะ แนะนำเป็นอาชีพเสริมครับ เพราะว่า ปีหน้ารถไถเยอะกว่าเดิมครับ รถไถเยอะแล้วก็ไหนจะโครงการนาแปลงใหญ่ครับเห็นออกรถไถกันเต็มเลย ออกรถไถออกรถเกี่ยวเต็มเลยครับ ราคาก็ เท่ากันแต่อาจจะถูกกว่า ถ้ามีเงินสดก็แนะนำซื้อเงินสดเลยครับ ไม่ต้องผ่อน ถ้าดาวเนี้ย หาตังจ่ายค่างวดยากครับปีหน้า น้ำมันแพงด้วย น้ำมันแพงแล้วก็ รถเยอะครับแย่งงานกันครับตัดราคา จากคนที่ออกรถไถ ทุกรุ่นนะครับหมายถึงทุกรุ่นเลยไม่ใช่เฉพาะ แอล สี่สิบ รุ่นเล็กครับ รุ่นทุกรุ่นเลยครับ คนจะซื้อเนาะ คนจะซื้อทุกรุ่น เพราะว่าปีหน้ารถไถเยอะครับ มันมี อาจจะมีทุกบ้านครับอนาคตรถไถ มีทุกบ้าน นะเพราะว่า มีโปรโมชั่นเย้ายวนใจ แบบ ดอกเบี้ยถูกอย่างเงี้ยครับดาวน้อย ผ่อนรายปี หรือเอารถมาใช้ก่อน ผ่อนทีหลังแบบนี้ โปรโมชั่น เยอะ มีรถไถนะ ปีนี้ก็ข้าวราคาถูกด้วยครับ แล้วก็รถมันเยอะ อาจจะแย่งงานกันนะ การเงินก็ น้ำมันแพงก็ไถ ราคาละไร่เท่าเดิมครับ ไถสิบยี่สิบปีก็ราคาเท่าเดิมครับ ไม่มีขึ้นราคานะครับ แต่น้ำมันมันขึ้นลงตลอดนะ มันต้องดูว่าเรา มีเงินเหลือหรือเปล่า <laughs> ถ้ามีเงินเหลือ ก็จัดเลยครับ นี่ก็มามุดป่าไปเรื่อยๆ ก็ มันอยู่ที่เราด้วยนะครับที่ออกรถไถมา เราหางานเก่งไหมแค่นั้น จะอยู่รอดได้ในปีหน้าครับสองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้ก็ถูๆไถๆไปครับ รถไถเยอะครับบ้านผมนี่ออกมาเพิ่มอีก สองถึงสามคันแล้วครับ มีเป็นสิบคันนะครับรถไถ ดินไถไม่เข้าครับ ก็ ประมาณนี้ครับ คนที่จะเล่นรถปีหน้าก็ ดูต้นทุนด้วยครับ แต่ถ้าจะมาไถของเจ้าของได้ ไม่มีปัญหานะครับ รับจ้างนิดหน่อยก็ได้ครับถ้าเน้นรับจ้างอย่างเดียวก็ ค้างงวดครับค้างงวด เงินค้างงวด อาจจะ ตึงหน่อยครับ ปีหน้า ครับก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ก็สำหรับคนที่เอารถไถปีหน้าก็ ลองคิดดูครับ <laughs> มันมีโครงการนาแปลงใหญ่นะ ออกรถไถออกอะไรเต็มเลยครับ แต่ละหมู่บ้าน รถไถเยอะขึ้นครับ เปอร์เซ็นต์การจ้างงานก็น้อย ก็ฝากไว้ให้ พิจารณาครับ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ